ดิ้งดองดิ้งดองสวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ลายขอเจ้าฟ้าลายพระราชทานค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมที่ยังไม่มีก็สามารถจับจองในคลิปนี้มี สามผืนให้เลือกค่ะ หนึ่งเป็นสีเขียวค่ะ เป็นลายขอเจ้าฟ้าที่ ประยุกต์นะคะ แล้วก็ทอได้สีสัน ถือว่าแล้วแต่ความชอบเนาะ ไกด์แพทก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมชอบสีอะไรก็สุ่มมาให้คุณผู้ชมได้เลือกสำหรับเบอร์ศูนย์หนึ่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีพร้อมกับอาบน้ำยาหรือว่ายิบริมได้เลยค่ะ เบอร์สองเป็นสีบานเย็นค่ะ สีสันสดใสเลยค่ะ เพราะฉะนั้นผ้าไหมแต่ละผืนนี้มีเสน่ห์ตรง ความงดงามของการทอ แล้วก็สีสันของเส้นไหมนะคะ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เบอร์สองนี้ลายขอเจ้าฟ้า สวยไหมใครที่ชอบสีสันสดใส ผืนนี้เหมาะแก่คุณเลยจ้า นำไปตัดผ้าถุงสำเร็จว่านุ่งสดได้เลยค่ะ ต้นสนหัวใจเห็นไหมคะ ทอได้สวย เป็นการทอสามตะกอย้อมสีเคมีทั้งสามผืน ในคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งราคาเดียวนะคะ ที่อื่นเขาขายกัน สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ไกด์แพทไม่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี พร้อมอาบน้ำยานำไปสวมใส่นุ่งสดได้เลยจ้า สีผืนที่สามนี้จะเป็นสีออก ชมพูนะคะ แต่ว่าถ่ายทำจะออกเป็นเหมือน แดงจริงๆแล้วเป็นชมพูค่ะ เดี๋ยวให้ชมภาพนิ่งของเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ในการตัดสินใจนะคะ เบอร์หนึ่งจะเป็นแบบนี้ขนาดหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ แล้วก็เบอร์สองจะเป็นแบบนี้ สีจริงตามแบบนี้นะคะ แล้วก็เบอร์สามจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสนใจติดต่อไกด์แพทมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีพร้อมอาบน้ำยานำไปนุ่งสด